เรามาดูจุดแรกกันเลยนะ จุดแรกก็จะเป็น ตรงนี้ จุดแรกก็จะเป็นตรงนี้ <coughs> ตรงนี้จะใช้วิธีการสร้าง plane แล้วก็ extrude cut ปกตินะฮะ เราจะไม่ทำแบบที่เขาทำไว้ เพราะว่าอันนี้ก็สร้าง plane มาเรียบร้อยหมดละ แต่จะใช้วิธีการที่ยากกว่า แต่ผมจะมีวิธีการที่ง่ายกว่าครับ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องวาดเส้น เพื่อที่จะสร้าง plane ก่อน อ่าผมจะเอาอันเดิมของเขาเป็นตัวไกด์นะฮะ ซึ่งเส้นเนี่ยก็คือเส้นนี้ จะเป็นตัวที่จะใช้เป็นตัวอ้างอิงในการสร้าง plane ซึ่งผมจะลอกลายเขามา อันดับแรกคือขีดเส้นตรง แล้วก็เส้นทะแยงนะครับ เริ่มเลย เส้นตรงนี้ จะลากเส้นตรงนี้มา แล้วก็ทำให้เส้นตรงเนี้ยไปติดกับเส้นโค้งนี้พอดีโดยวิธีการใช้กดเส้นนี้แล้วกด Ctrl ค้างไว้ แล้วมากดเส้นที่เราต้องการให้มันไปชิด แล้วกด tangent เส้นนี้ก็จะวิ่งเข้ามาติดกับตัวเป็น tangent กับโค้งพอดี ต่อมาครับเราก็จะลากเส้นตรงมาเส้นหนึ่งประมาณนี้แล้วเราก็ป้อนค่า dimension ตามก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสาม กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า จากตรงนี้ ทีนี้เราก็จะได้เส้นตรงหนึ่งเส้นมา แล้วก็ออกคำสั่งเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้วิธีการสร้างเพลนโดยโดยการกดตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะใช้เส้นเนี่ยเป็นตัวอ้างอิงก็คือกดจุดนี้ แล้วก็กดเส้น กดจุดแล้วกดเส้นฮะ มันจะมีไกด์ขึ้นมาแล้ว อันนี้เราคือเราจะได้เพลนแล้วนะครับผม แล้วก็คลิกถูกไปเลย ทีนี้เราจะใช้เพลนนี้แหละเป็นตัวในการวาดและ extrude cut ออกไป โดยการคลิกขวาที่เพลนนะฮะ แล้วกดตรงนี้ normal to ปั๊บ เราก็จะเข้ามาในมุม ที่เราจะใช้ในการ extrude cut ทีนี้พอเราจะ extrude cut อ่ะ เราก็ต้องไปว่าเอาวาดเส้น ซึ่งเราก็จะอ้างอิงเส้นเดิมของเขานะฮะ มาดูว่าเส้นเดิมของเขาวาดยังไง เส้นเดิมของเขาคือเส้นนี้ มาปั๊บ กด อ่า เส้นเดิมของเขาเนี่ยจะเริ่มจาก เส้นอ้างอิงของเรา R ทำมุม R หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วสูงจากพื้น ยี่สิบ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะวัดให้ดู เพิ่มเข้ามาที่ของเรา กดเส้น ครึ่งวงกลมมาครับ จิ้มที่จุด center มันอาจจะจิ้มไม่ได้นะบาง จิ้มที่จุด center เอาใหม่ เอาใหม่ จิ้มที่จุด center แล้วเข้ามาจิ้มที่ริมตรงนี้ ใส่ R เข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ความสูง หกสิบ ความสูงไม่น่าจะใช่ หกสิบ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึง ความสูง ยี่สิบ นะฮะ อ่า เราก็มาใส่ความสูง ยี่สิบ ทีนี้เรามาได้แล้ว แต่ตรงเนี้ยไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลาง เราก็จะลากมาให้อยู่จุดศูนย์กลาง โดยการจิ้มที่ point จุดศูนย์กลาง กด Ctrl ค้าง จิ้ม จุดตรงนี้แล้วกดที่ จุดนี้ครับปั๊บ อ่า มันจะได้เป็นเส้นดำแล้ว ที่นี่จะกลับไปดูในมุม plane ที่เราต้องการดู กดตรงนี้ปั๊บ มันก็จะเข้ามา plane ที่เราต้องการดูแล้วเราก็จะลากเส้นปิดให้หมดเพื่อที่จะทำการ extrude ครับ ตรงนี้ออกไป หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude cut ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วเราก็หายพวกเส้นพวกอะไรออก แล้วก็ fillet เพิ่มความสวยงามตามปกติ เรียบร้อยครับผม